เว็บไดบักเว็บบริการสุดคุ้มสลับเติม Robux เลยก็ว่าได้ rate หกถึง rate สิบนี่นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเยอะอาจมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลอีกมากมายเช่นหูฟังหรือว่าอะไรต่างๆนะคนดูก็ลืมไปใช้บริการกันด้วยละกันนะครับมีระบบกลุ่มแล้วก็ ไอ ดี Pass เนี่ยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรคุ้มด้วยบอกเลยว่าเว็บนี้เนี่ยดีจริงๆลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับคุ้มมากๆบอกเลยเอาเลยครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะจ๊ะก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผม KINGNONKD นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมเจ้าปีศาจอ้นจะมาทำเลยรู้ไหมเออวันนี้เนี่ยคือว่าพี่เนี่ยทำการมาแจกเออแจกอะไรดีดีกว่าเออแจกอะไรดีดี แจกอะไรดีดีแจกผลปีศาจถาวรบวกกับแจกโค้ดนี่นะครับวันนี้ผมแจกผลปีศาจถาวร บวกกับแจกโค้ดนะครับแล้วคนดูเคยสงสัยหรือเปล่าครับตรงนู้นมันคืออะไร นะครับไอไอตรงนู้นเห็นปะนะครับตรงนั้นอะเอออ้นก็อยากจะรู้เว้ย เอาจริงเนี่ยใครรู้คอมเมนต์นะกูขี้เกียจไปนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็มาแจกผลปีศาจแค่เพียงคอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์อะไรหรือว่ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคนดูก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะว่าสนุกหรือเปล่าประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะมาแจกโค้ดบวกกับทำอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่มาแจกโค้ดโง่ๆแล้วก็ปิดคลิปไม่ใช่นะคนดูโอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกระทืบไลค์กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยอย่าลืมกด subscribe ด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมมีกิจกรรมอะไรดีๆผมจะรีบมาบอกนะขอบคุณร้านไดบักด้วยนะครับผมที่ทำการสปอนเซอร์คลิปนี้แจก Robux ให้คนดูแล้วก็ให้เราเนี่ยมาซื้อผลปีศาจให้คนดูเองนะครับอย่าลืมไปใช้บริการได้ด้วยนะครับผมตารางคลิปนี้โอเคใครพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะจ้าเด็กๆโอเค let's go ไปดูกันเลยครับผม เอาล่ะนะครับผมก็โค้ดทั้งหมดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีโค้ด อี พี คูณสองไม่ก็จะมีการ restack ด้วยเช่นเป็นโค้ดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมเป็นโค้ด restack นั่นเองนะครับโค้ดใหม่เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีเท่าไหร่หรือว่าอะไรประมาณนี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดไม่ช้าขอโทษด้วยนะจ๊ะเออ กูอย่างชอบเลยจริงๆว่ะกูอย่างชอบเลยกูมากูแบบอยากสันติไงแต่แม่งเอ๋ยจะเอากูอย่างเดียวเลยโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอาซัมเมอร์ขอร้องอย่าอย่าซัมเมอร์ขอขอขออย่าอย่าอย่าโอเคนะครับ <laughs> เป็นเพื่อนกันดีกว่านะซัมเมอร์โอเคก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ก็จะมาแจกโค้ดเนาะผมก็แจกไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมผมก็ขี้เกียจใส่ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกผลปีศาจเด็กก็คือเด็กคอมเมนต์กันเลยเดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้พี่ก็จะเอาเอาลงนะนะครับไม่ก็เย็นนี้มั้งไม่รู้นะแต่ง่ายเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมลงนะครับผมก็คือว่าให้คนดูเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับผมว่าชอบคลิปนี้เพราะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอ่าเอาเฟซมาด้วยนะคนดูครับแล้วก็อย่าลืม on เฟซไว้ด้วยเดี๋ยวพี่จะทักไปนะครับเดี๋ยวพี่ทำการสุ่มแล้วก็จะทักแชทเข้าไปนั่นเองนะจ้านะครับผมใครที่เออต้องดูรัวๆเอาง่ายเลยคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาบอกกิจกรรมต่างๆนานาอะไรประมาณนี้นะครับผมเผื่อใครที่แบบอยากได้จริงโอเค เดี๋ยวเรามาแลกความคิดเห็นกันด้วยละกันนะครับผมบางคนก็ยังงงๆอยู่ว่าพี่ครับอัปเดตสิบสองเนี่ยมันมีอะไรดีไว้พี่เออบางคนอาจจะงงๆนะว่าพี่ทำไมต้องถามอย่างนี้ด้วยวะคือจริงๆนะผมพูดตรงว่าไออัปเดตสิบสองครั้งนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าต่ำต้อยมากๆเลยนะคนดูอันนี้จริงๆนะผมพูดตรงๆเลยนะครับผมก็คือมันไม่ได้ต่ำต้อยหรอกแต่แบบว่ามันมีอะไรมาใหม่ก็เยอะจริงนะครับผมมันก็เยอะอยู่มั้งนะครับผมก็มีกอใหม่เนาะแล้วก็ลงดันแค่เนี้ยนะครับผมไม่มีผลใหม่นะสำหรับอัปเดตนี้อัปเดตน่าน่าจะใหญ่กว่านี้นะคนดูนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าเขา เออมันอัปเดตนานมากอะกว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับผมก็ใกล้จะหนึ่งปีเอ้ยครบหนึ่งปีแล้วเนาะที่เกมนี้อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแถลงแบบว่าผมอาจจะเลิกเล่นเกมนี้ในประมาณนี้นะครับผมเออจริงๆนะคือผมขี้เกียจเล่นแล้วอะจริงๆผมขี้เกียจเล่นแต่ก็มีคนดูที่น่ารักผมก็เล่นต่อเออมาเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับผมคือเก็บค่าเก็บค่าไอ้นั่นแหละเก็บค่าเลยนะไอ้ส้มๆอ่ะเออนะฮะผมก็จะมาเก็บค่ามันแล้วก็จะมาฟาร์มนะครับผมเช่นเป็นของดาบนี้นะครับผมเออผมอยากฟาร์มอะไรประมาณเนี้ยเออผมจะพอละผมจะอืมเนี่ยคือผมแบบ restack ไปมาไปมาทั้งทุกคลิปเลยผมแม่ง restack ไปมาไปมาทุกคลิปเลยเว้ยเออจนแบบคุณเหนื่อยแล้วเนี่ยคนดูนะจ๊ะโอเคขอแบบนี้แล้วกันเบ้งเบ้งแล้วก็เบ้งโอเค สุดยอดบักโกเตสนะครับผมจะอัพเป็นนี่นะครับผมค่าซอสผมนะครับเพราะว่าผมอยากได้ อ่า skill ของดาบอันนี้มากๆนะครับผมโอเคถามว่าพี่อ้นนะครับไอ้ดาบนี้มันดีหรือเปล่านะ พูดตรงนี้เลยว่าบอดีนะครับผมอ่าพูดกันนะว่ามันบอดีนะครับใครที่แบบไม่ต้องซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะที่บอกตัวมันบอดีนะครับผม แต่มันก็เท่นะใครจะแลกก็แลกได้เลยนะครับ มาอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเขาถามว่าพี่ครับเงินส้มอ่ะมันจะยังไงครับพี่ประมาณนี้ผมบอกก่อนนะไอ้เงินส้มอ่ะจริงๆมันน่าจะเป็นแบบนี้เว้ยคนดูผมลองไปคำนวณละเออ มันอยู่ที่แบบเวลาเว้ย จริงๆมันอยู่ที่เวลาของเราเลยว่าแบบ เราออนนานหรือเปล่าหรือว่ายังไงอ่ะเออประมาณนี้คือมันจะเกิดตามเวลาเว้ยคนดูเออจริงๆนะ เหมือนกับแบบมันนับเป็นเวลาหรือเปล่าหรือว่าสุ่มอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ผมดูไปดูมามันจะนับเวลาซะมากกว่านะครับผมเออเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปตอนนั้นนะที่ผมสอนปั๊มใช่ไหมมันนับเวลาเว้ยคือว่าผมออนไปทิ้งไว้เลยแล้วกดคุณจะมาอัดคลิปมานานมากเว้ยแล้วผมก็แบบมัน drop ทุกตัวเลยผมตีทุกตัวมัน drop ทุกตัวเว้ยนะครับผมแล้วเวลามันมันใกล้จะหมดมันก็แบบเออนั่นแหละนะครับผมมันก็เริ่มไม่ได้ไม่ drop นะครับผมอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วถามว่าพี่อ้นครับ มันดีหรือเปล่าครับที่ได้อะไรประมาณนี้ก็ดีนะเอาไปแลก item ได้เช่นเนี่ยคนดูปืนเนี่ยผมก็แลกมานะครับผมเนี่ยเป็นปืนนี้นะเออค่า stat ก็ไม่รู้มันมันแรงหรือเปล่ามันดีเปล่าเพราะผมไม่ได้เล่นค่าปืนนะนะครับผมไม่ได้เล่นเลย นะครับโอเค ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวผมทำการฟาร์มก่อนฟาร์มไปเรื่อยๆอ่ะคนดูนะโอเค เดี๋ยวผมจะลองไปท้าหนึ่งหนึ่งยูทูบเบอร์คนหนึ่งแล้วกัน เห็นเขาเปรี้ยวๆเลยช่วงนี้เนี่ย ชื่อเลยนะ ชื่อช่องอะไรอ่ะที่เราหนึ่งหนึ่งกันไปตอนนั้นอ่ะแต่ผมแบบอ่อนให้เขานะจริงๆอ่อนให้เขาจริงนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองว่าผมลองใช้สุดฝีมือผมจะสู้เขาไหวหรือเปล่าจะเกิดดราม่าอีกรอบหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไม่รู้ว่าเขาจะนอนหรือยังนะต้องดูอีกทีถ้าเกิดว่าไม่นอนก็ก็ก็ได้ พี วี พี ครับถ้าเกิดเขานอนก็เรามาเล่นอะไรดีก็ไม่รู้ว่ะนะเออผมขี้เกียจแบบต้องมาอัดคลิปแบบโง่ๆแจกแจกแค่โค้ดโง่ๆแล้วก็ปิดคลิปไม่เอาอะนะผมต้องมาเล่นอะไรให้คนดูดูก่อนให้หายเบื่อก่อนนะช็อตเนี้ยโอเคคนดูเดี๋ยวผมทักเฟซพี่เขาไปก่อนละกันโอเคปะโอเคครับคนดูครับพี่เขาไม่ on นะเดี๋ยวผมจะลองท้าแบบใครซัมมงซัมเมอร์ก่อนเออเผื่อมีคนแบบอยากดึงเหนือผมอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีใครว่างหนึ่งกับผมปะครับผมอยากเจออะแคนซัมมงซัมเมอร์อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะ
ว่างหรือเปล่าคุณอะ คุณว่างหนึ่งกับผมปะ
หนึ่งกับหนึ่งกับคนในดิสอยู่ครับ อาร์ วี
อ๋ออ๋อผมผมอยากหนึ่งหนึ่งเนี่ยครับ Blox Fruits อะครับ
ได้ครับผมกล้าคุณเดชน
เอาปะคุณคุณหนึ่งหนึ่งกับผมปะ
ก็ได้นะพี่
มาดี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 เข้าเข้าเกมครับ
ผมอายุสิบผมอายุสิบเอ็ดครับ
โอเคครับน้องโอเคครับน้องโอเคเดี๋ยวพี่หนึ่งหนึ่งกับน้องนะโอเคไหม
ครับ
เอางี้ดีกว่าเองรักพี่หรือเปล่า
ได้หมด
ฮะใช่เหรอโอเคโอเค
ผมไม่คิดอะไรเยอะ
เดี๋ยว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 ส่งเซิร์ฟให้นะโอเคน้องมาหรือยังครับผมมาแล้วใช่ไหม
นะครับ
ตัวนี้หรอน้องใช้ได้หรออาวุธอะ
ในมิดไนท์เบดอาวุธใหม่นี่
โอเค Midnight Base ใช่ไหมอ๋อมี skill ครบแล้วหรอ
เพื่อพี่เนี่ย
โอเคได้ครับแล้วผลปีศาจผลอะไร ใช้เป็นผลอะไร
ส่วนพระ
อ่าได้ก็มาดิครับแค่นั้นแหละ ก็มาดิครับคนดูครับใครเชียร์ใครก็คอมเมนต์กันมานะคลิปนี้ผมแจกผลปีศาจถาวรด้วยนะครับผมแล้วบวกแจกโค้ดนะครับผมโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมอาจจะมาทำอะไรเดี๋ยวก็มาดูกันนะเอออาจจะทำเกี่ยวกับ เอฟ เด สิบสองนี่แหละเกี่ยวกับพูดอะไรก็ว่ากันไปนะโอเคมาลุยกันดีกว่านะครับไม่รอเลยละไม่รอเลยละเปิดเลยดีกว่าเปิดเลยดีกว่าละกันโอเคเหลี่ยมทำไมหนอวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งลืมเปลี่ยนภาษาโทษทีเปลี่ยนภาษาครับรอก่อนนะใจเย็นๆนะ
โอ้ยเร็วเกิน อ่า เฮ้ยไม่เปิดผลพระดีกว่า
อ่าไม่เปิดเฮ้ยอ่อนให้ด้วยเหรอ
ปกติ
ได้เลยได้เลย ได้เลย ได้เลย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมามาได้ไงอ่ะ
ก็ท่าสองไงพี่
ช็อตไม่แกะใช่เหรอ
ท่าใหม่ มันจะเป็นท่าพุ่งแล้วก็เปิดวาร์ป
โอ้โหเฮ้ยเอาว่าเด็กนี้มันมันเอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะ แล้วเองเล่นในไหนครับเล่นในโทรศัพท์ปะคนนี้ใช่ไหม
คอมครับ
อ๋อคอมเหรอโอเคโอเคโอเคเฮ้ย เกินไปบางทีเกินไปป่ะ
ยังไงลาเต้ก็ชนะ
เบ้งใช่เหรอ ดูด้วยเหรอ
จ้าจ้าคนจะแซน
ยัง
ผมบอกเลยยังไงก็ชนะ
ยังไม่จบเลยยังไม่จบเลยอย่าเพิ่งนับนับนับสดศพอุ้ย
พนันเลยร้อยวอล
ใช่เหรอชนะให้ให้ร้อยบอลจริงเหรอ
ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณโอ๊ตชนะได้เดี๋ยวผมให้ร้อยวอลเลย
เฮ้ยมาดีมาดีมาดีโอ้โหอย่างนี้ชอบเลยครับชอบเลยคุณท่าชอบเลยครับอย่าง
เล่น
ลาเต้
นี้
ลาเต้ชนะเดี๋ยวให้สองร้อย
เล่นกันนะทุกอย่าง
ชอบเลยชอบเลย
ลาเต้ชนะเดี๋ยวให้สองร้อย
โอเคโอเคโอเค
ชอบเลยชอบเลยเว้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 ยถ้าลาลาลาเต้นเราแบ่งคนละครึ่งไหมฮะ
เป็นคนละครึ่ง
ปาดหนึ่งทีไงช็อตเนี้ยทำไมอ่ะ
เต้ชนะไอ้สองร้อย
มาดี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 มามาดีมาดี มาดีมาดีมาดีไม่ได้เก่ง ยาฮูยาฮูเอาดีเอาดี
เฮ้ยโรงแรมเหรอ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ย
เจ็บคุณคุณนั่นนี่ เจ็บคุณคุณนั่นเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะคุณคุณเป็นอะไรหรอคุณทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะคุณลงน้ำมาทำไมหรอฮะฮะฮะ
เจ็บคุณคุณนั่นนี่
คุณลงน้ำมาทำไมอ่ะหรอฮะ
อยากแช่ออนเซ็น
ฮะ
แช่ออนเซ็นอ่ะ
คุณลาเต้ใช่แช่เอาเซนอยู่ช็อตเนี้ยแช่เอาเซนอยู่ช็อตเนี้ย
ผมอายุสิบเอ็ดครับไม่ต้องเรียกคุณก็ได้
ปาด ปาดทำไมคุณผมไม่สนนะคุณอายุเท่าไหร่ผมผมผมนับเป็นคุณอย่างเดียวอะทำไมผมอยากพูดคุณนะผมอยากพูดพอแล้วทำไมผมผมเป็นคนดีแล้วผมกลับใจแล้วทำไมเป็นคุณเป็นอะไร
พอแล้ว นี่แหละเออคนดีนั่นแหละ
ลาเต้ ใช่ผมเป็นคนดีแล้วเอ้ย
คนดี คนดีจะตายแล้ว
เป็นคนดีก็จะตายเป็นคนชั่วก็จะเลวเฮ้ยกูไปเร็วเบ้ง <laughs> ดีเลยละกันเฮ้ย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 
ปรับมึง
เอ้าอะไรอะเป็นอะไรอะปาดไปหนึ่งทีปาดไปสองที
เออ
ปาดไปดิ ช็อตนี้ปาดไปดิเอ้ยโอ้โหคุณลาเต้แป๊บหนึ่งคุณลาเต้แป๊บหนึ่งผมขอใจก่อนผมขอใจก่อนใจทั้งใจว่ะใจทั้งใจ โอ้
ตูม
น้องลาเต้เอาจริงหน่อยดิไม่เห็นเอาจริงเลย
เอาจริงเหรอเอาจริงผมก็ใช้ดาบเดียวรู้อ่ะ
จริงเลย ไม่เอาเอาสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะ
ค่ะ พี่วันอยากให้ผมเอาจริงไหม
กูพอแล้ว โอเคลาเต้คิดว่าไงปะหลังจากอัปเดตสิบสองมาเนี่ยฮะ
เออ
มันดีไหมมันดีไหม
คิดว่าอัปเดตไม่ค่อยเยอะ
<laughs> อัปเดตเหี้ยมากเลยเนี่ย จริงนะคนดูผมก็คิดอย่างนั้นวะมันไม่ได้อะไรเยอะมากมายไม่ต้องไม่มันไม่น่าตื่นเต้นเลยเอาจริงๆ เออ นะ มันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนที่แบบอัปเดตทีต้องแบบโอ้โหทำคลิปใหญ่กันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนแล้วเว้ยเออมันน่าเบื่อนะครับแล้วลาเต้เองลองมาหน้าเกาะหนึ่งทีดิมากับพี่หน่อยหน้าเกาะเองเห็นเกาะน้อยๆแบบวะที่ข้างหน้านู่นอ่ะเห็นปะ
เห็นพี่
เออมันมันคือเกาะอะไรวะ
คิดจะไปอยู่แต่ มันก็ไอ้นี่ไงตรง
เออ
เกาะเรือพี่เกาะเรือ
เรือ ที่ตรงเรือที่เอาว้าไปอะ
เกาะเรือที่เราว้าไปคือยังไงวะ
นั่นพี่
อ๋อมันคือเกาะ
คือเราเข้าเรือมันจะมีประตูนั่นแหละเออมันคือตรงนั้นแหละ
อ๋อมันก็คือเกาะอันเดียวกันใช่ไหมแต่เขาไม่ทำเกาะเขาทำเป็นเรือโอ้เข้าใจละเอ้ยคือเองเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่ ไอ้อันอันนี้คือข้างในเรือ
อ๋อโอเคโอเค
แกบินไปเหรอนานมากเลยนะ
ผมลองทำบั๊กออกมาแล้ว มันเป็นลาวา
เป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างมันทำ
ผมทำบั๊กแล้วมันเป็นลาวาเหยียบไม่ได้เลย
ข้างล่างมันก็เป็นน้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
ผมทำบั๊กแล้วตายทีเดียวถ้าเกิดทำบั๊กอะ
โอเคโอเคโอเคก็ เอ้ยมันก็คือว่าแบบอัปเดตได้น้อยจริงเนาะซีซั่นนี้ แล้วก็ชื่นๆไปนะครับผมชิวๆที่ปาจีนเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะทำคลิปอยู่นะแต่งตัวเป็นตัวนู่นตัวนี้มีคนแบบสั่งให้ผมแต่งตัวเป็นปาหยัดอะไรเงี้ยปายุทธอย่างเงี้ยผมก็จะจัดให้นะเออใครๆอยากจะดูก็ได้นะครับ
อืม
เออช่วงนี้ก็
ไปประหยัดเขาออกไปไหมเหรอพี่เขาออกไปไหมเหรอ
เอาเขาออกไปแล้วเหรอ
ยังคุกครับ
เห็นเพื่อนผมบอกเพื่อนที่โรงเรียนผมบอก
ยังยังไม่ออกยังไม่ออกเลยยังไม่ออกเลย
คุกครับน้องลาเต้
เขาเขาเขาบอกเขาว่าทำอะไรผิดเออเขาบอกเขาทำอะไรผิดก็งงเหมือนกันเขาทำอะไรผิดวะ เออนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับใครอยากได้ผลแสงก็ถาวรนะผมซื้อให้เลยนะครับผมก็คอมเมนต์กันมาได้เลยไปใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวยังไงผมจะสุ่มคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปหน้าละกันนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม see you again
ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์ว่าไงบ้างอะ
บ๊ายบายก่อนอะไรนะ
ในในการคอมเมนต์ในการคอมเมนต์ต้องพิมพ์ว่าอะไรบ้างคะ
มึงหิวเหรอลาเต้
หิวดิหิวดิ
ไม่ได้ครับจุ๊บจุ๊บ มึงจุ๊บจุ๊บคนดูดิ
<laughs> เริ่มครับทุกคน
จุ๊บจุ๊บครับทุกคนโอเคโอเคโอเคไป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 บ๊ายบายครับวันนี้ก็มาแบบมึนๆหน่อย ไปบ๊ายบาย